เอาไว้ก่อน เพื่อตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม เฮีย เฮียจะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียว อย่าทำให้เสียเวลา
ก็
ได้ไหม
ไหม
พอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ รักจริงให้ไปน้ำพ่อแต่ว่ารักพ่อขอให้ของจริงเป็นเบายังโสดยังซิงอยากจะรู้จริงๆนะจริงผมอายผมจะนะจัดเจนนะสาว เนี่ยเอาทีละคนหาเพลงอะไรก็ได้
และเพลง
เออจะเลิกคุยทั้งอำเภอก็ น่าร้องไม่เป็น งั้นให้พี่เอาก่อน เห็นหน้าสบตาว่าลบน้องให้น้องตายใจ สร้างมาเป็นผู้ชายจะสร้างแทนน้องถ้าไอ้บ่มีใจก็อย่าเห็นให้น้องคิดนำเนาะเอาหน้าเราเรามากกว่ากัน
行かないよ。
ใจ
そっか。
ลงใจแน่